อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้เรื่องนะคะอ่ะประเทศกับชนชาติเชื้อชาติกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะคำว่าเราเคยเรียนคำว่าอ่าชนชาติเชื้อชาติไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศไปแล้วจำจำกันได้ไหมคะอ่ะคำว่าชนชาติเชื้อชาตินะคะอ่ะคำว่าลูมิวนะคะลูมิวคำนี้แปลว่าอ่าชนชาตินะคะ ชนชาติ หรือเชื้อชาตินั่นเองนะคะ หรือเชื้อชาตินั่นเองนะคะอ่าเนาะคำว่าในงางนะคะ ในงางนะคะ แปลว่าประเทศนะคะ ประเทศเนาะ ประเทศอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ลองมาดูกันตัวต่อไปนะคะอ่ะอันนี้เด็กนักเรียนทุกคนอ่านออกได้อ่านออกไหมคะ เห็นธงชาติ เห็นธงชาติแล้วเราจะเห็นว่าเป็นประเทศอะไรลูก ประเทศไทยใช่ไหมคะอ่ะเห็นคำว่าไทยแล้วนะคะ ประเทศไทยแล้วนะคะ ข้างหน้าทับศัพท์ไปเลยนะคะ ทับศัพท์ไปเลย ไทย แล้วก็คำว่าในงางใช่ไหมคะ ไทยในงางก็คือประเทศไทย โอเคไหม ต่อมานะคะ จะเป็นไทยเหมือนกันนะคะ ไทยเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นไทยเลยลูก ไทยลุมิวก็คืออ่าเชื้อชาติไทย คนไทยนั่นเองนะคะอ่ะง่ายๆเนาะ จำกันได้ไหมคะ ต่อมานะคะอ่าคำว่าดูดูธงดีๆนะคะอ่ะอันนี้ธงประเทศไหนลูก ประเทศเมียนมานะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเมียนนะคะ เมียนมา แล้วก็ในงางใช่ไหมคะ ในงางเนาะ เมียนมาในงาง แบบนี้นะคะอ่ะจำตอบจำตัวได้ไหมคะลูกอ่ะเมียนมาในงางเนาะ ตัวต่อไปนะคะ เมียนมาอะไรลูก เมียนมาลูมิวนะคะ เมียนมาลูมิวก็คือคนพม่านะคะ หรือคนเมียนมานั่นเองนะคะอ่าอ่าประเทศเมียนมาเนาะ ประเทศเมียนมาอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูนะ เรามาดูประเทศต่อไปนะคะอ่าประเทศต่อไป ประเทศอะไรเอ่ย เห็นธงชาติแล้วอ่านึกออกได้ใช่ไหมคะ ก็คือกัมพูชานะคะ กัมพูชาอ่าภาษาพม่าจะออกเสียงเป็นกัม บอเดีย กัมบอเดีย นะคะ เดีย นะคะ เดีย นะคะ เดีย ออกรวบเลยนะคะ เดีย นะคะ กัมพูเดียในง่างนะคะ หรือ อ่า คัมบูเดียที่ออกเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ในง่างก็คือ อ่า ประเทศเนาะ อ่า เหมือนกันเลยนะคะ กัมพูเดียนะคะ ลูมิโอ นะคะ ก็จะเป็น คนพม่านะ ไม่ โอ้ ขอโทษค่ะ เป็นคนอะไรนะลูก เป็นคนกัมพูชา ต่อไปประเทศอะไรเอ่ย เห็นธงชาติแล้วน่าจะจำได้เนาะ จำได้ไหมคะ ดูธงชาติดีๆนะลูกนะ อ่า อินโดนีเซีย อินโด นะคะ อินโดนีเซีย นะคะ อินโดนีเซียเนาะ อ่า อินโดนีเซียนะคะ แต่พม่าจะออกเสียงเป็นอินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซียนะคะ ฟังเสียงดีๆนะคะ อินโดนีเซียนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นชอช้างนะคะ อ่า เราจำกันได้แล้วเนาะ ครูพูดหลายครั้งแล้วนะคะ คำว่าลูมิโอกับไนงางนะคะ ไนงางตัวนี้ก็คือประเทศ ลูมิโอก็คือชนชาติ เชื้อชาติเนาะ อันนี้ออกเสียงพร้อมกันนะคะ อินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซียนะคะ แบบนี้นะคะ ประเทศอะไรเอ่ย ต่อไปนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ออกเสียงเป็นมาเลเซียใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่าพม่าจะออกเป็นมาเลเซียนะคะ มาเลเซียนะคะ มาเลเซียแบบนี้นะคะ อ่ะ ออกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาเลเซียในง่างก็คือประเทศ มาเลเซีย ต่อไปมาเลเซียลูมิโอนะคะ มาเลเซียลูมิโอ อีกทีนะคะ มาเลเซียลูมิโอ ก็คือคนมาเลเซียแบบนี้ โอเคไหมคะ อ้าว เร็วไปไหมเอ่ย ถ้าเร็วก็กลับไปย้อนดูได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ดู ดูธงแล้ว ดูธงแล้วนะคะ น่าจะเป็นประเทศอะไรลูก บรูไนนะคะ ออกเสียงแบบนี้นะ ภาษา เอ่อ พม่านะคะ บรูไน ประเทศไทยก็ เสียงของไทยก็จะเป็นบรูไนนะคะ ออกเสียงภาษาภาษาพม่าก็จะเป็นบรูไนนะคะ บลูนะคะ เอาเสียงบะลูเลยนะ รวมควบเข้าไปเลยกันนะคะ รวบเข้าไปเลยนะคะ บรูไนนะคะ อ่า บรูไน ในงานนะคะ ต่อ อ่า ในงานจำได้แล้วเนาะ ประเทศ ต่อมา บรูไน ลูมิโอ นะคะ ลูมิโอ ก็คือ อ่า เชื้อชาติบรูไน ชนชาติบรูไน คนบรูไนนั่นเองนะคะ ต่อไปเห็นธงแล้ว อันนี้ประเทศอะไรคะลูก อ่า ฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์ ออกเสียงแบบนี้นะคะ ออกเสียงแบบพม่านะคะ ออกเสียงเป็นฟิลิปปินส์ ในงาง ฟิลิปปินส์ในงานก็คือประเทศฟิลิปปินส์อ่าต่อมาเป็นคนอ่า ฟิลิปปินส์นะคะ ต่อไปเอาจะจะออกเสียงว่าฟิลิปปินลูมิโอออกเสียงอีกทีนะคะฟิลิปปินลูมิโอโอเคไหมคะอ่า เดี๋ยวครูจะมาถามทีหลังเนาะค่อยเรามาถามทีหลังนะคะ เราค่อยมาดูกันทีหลังอีกทีว่าเป็นยังไงอ่าต่อมาเห็นธงชาติแล้วหนูนึกถึงประเทศอะไรคะลูก อ่าเก่งมากค่ะ สิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์ ภาษาพม่าจะออกเป็นเสียงเสียงว่าสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์นะคะ สิงกะนะคะ เวลาออกเสียงนะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ รวบออกมาด้วยกันนะคะ จะออกเสียงเป็นจะเวลาตัว เวลาเราเขียนนะคะ จะเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเวลาเราออกเขียนแยกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนที่ถูกต้องให้เขียนตัวนี้นะลูกนะอ่าแต่เวลาออกเสียงให้แยกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สิงคโปร์นะคะ ในงานะคะ เป็นประเทศ สิงคโปร์นะคะ ต่อมานะคะอ่าสิงคโปร์ลูมิโอนะคะ สิงคโปร์ลูมิโอนะคะ อ่าเป็นคน สิงคโปร์ ต่อไปหนูเห็นธงชาติหรือยัง เอ๊ะนึกถึงยังคะ นึกถึงได้แล้วเนาะอ่าจะออกเป็นเสียงอะไรลูก เป็นประเทศเวียดนามใช่ไหมคะ ออกเสียงพม่าเป็นยังไง พอจะออกเสียงทันไหมคะ ได้ไหมลูก อ่าฟิ อ๋อขอโทษค่ะ อ่าออกเสียงเป็นเวียดนามนะคะเวียดนะคะเวียดนามนะคะเวียดตัวนี้เลยนะคะเบียดนะคะเบียดนะคะ ออกเสียงควบไปเลยนะคะ ออกเสียงรวมกันนะคะ ควบลงไปเวียดนามนะคะ ในงางนะคะเวียดนามในงางก็คือ ประเทศเวียดนาม ต่อไปลูมิโอออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะเวียดนามลูมิโอเวียดนามลูมิโอนะคะ ก็จะใช้คำนี้เลยนะคะ ก็คือคนเวียดนาม อ้าว อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว หนูเห็นไหมคะ หนูเห็นธงหรือยัง หนูเห็นธงเนาะ อ่า ธงอันนี้ประเทศอะไรคะ อ่าจำกันได้เนาะ ประเทศลาวนะคะ ลาว ออกเสียงเป็น ออกเสียงพม่านะคะ ออกเสียงเป็นลาโอนะคะ ลาโอในงางนะคะ ลาโอในงางก็คือประเทศลาวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนพม่าไอเป็นคนลาวแล้วลูก เป็นคนลาว เป็นคนลาวก็จะออกเสียงเป็นลาโอลูมิโออีกทีนะคะ ลาโอลูมิโออ่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ ลองอ่านอ่านออกเสียงนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ มีอะไรสอบถามถามได้นะคะ ยินดีตอบค่ะ สวัสดีค่ะ